นี่ค่ะ
ตอนนี้ดึกมากแล้วคุณผู้ชมครับเราเสียงดังไม่ได้นะฮะจะบอกว่าวันนี้นะฮะเราจะมาจับตื่นหัวหน้าวงคือน้องเน็ต Candy Mafia แล้วก็น้อง
มิ้ว
ตอนนี้น้องสองคนแล้วหลับอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
ใช่ตั้งแต่โอ้โห2 ทุ่มแล้วค่ะ
แล้วคือปกติเนี่ยสองคนนี้ไปนอนขี้เซาไหมฮะ
มากโดยเฉพาะเน็ต
เน็ตคือขี้เซา
ไม่ตื่นเลย
คือเวลาไปทำงานกันนี่ปลุกลำบากมาก
ใช่การต้องแบบว่าเข้าไปขยมเน็ตแล้วแบบลากลงแค่จะลากจากเตียงค่ะ
โอ้โหคุณน้องครับโหดกันขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยใครได้เป็นแฟนนี่รับรองว่าน่ากลัวครับคุณผู้ชมไปดูกันต่อเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะเข้ามาในบ้านของน้องเน็ตนะฮะเป็นบ้านที่ดู
ไฮโซนะฮะไฮ
โซมากนะฮะ
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่หน้าห้องของน้องเน็ตแล้วซึ่งข้างในเนี่ยมีนอนอยู่สองคนคือเน็ตกับมิ้วนอนแต่2 ทุ่มแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ สมาชิกของ Candy Mafia ครบ5 คนแล้วนะครับ มีน้องการนะฮะน้องนุ่นน้องแบมแบมนะครับ พร้อมไหมครับเด็กๆ
ผิดหวังเนี่ย ผิดหวังน่าจะใส่แบบนะ
ผิดหวังฮะ คิดว่าเธอจะตกใจลุกขึ้นมาแบบโอ้ยแบบ
ไม่ผิดหวังหมายถึงว่าน่าจะใส่เสื้อแบบไม่ใช่อย่างนี้อะไรอ่ะ
ดูตอนพี่แก่ๆที่พี่ดูเด็กๆเลยพี่คิดว่ายังไงดี
อยากจะได้คำตอบไหนไอ้สามคำตอบที่ว่าเนี่ยเหรอผ่านไม่ผ่าน
ทำสะพานโค้งค่ะทำสะพานโค้งหยิบซีดีแล้วก็ทำสะพานโค้งลงไปส่งซีดีต่อให้เพื่อนแล้วก็โค้งต่อ
เปลี่ยนชุดป่ะน้องก็เปลี่ยนชุดป่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนอย่างนี้เลยกติกานะฮะอย่างที่บอกนะครับ
ทำไมไม่เปลี่ยนชุดล่ะ
เล่นแล้วผ่าน2เล่นแล้วไม่ผ่านหรือ3ไม่เล่นแล้วก็ไล่ทีมงานกลับถ้าหากว่าตอบถูกรับไม้ช้อนปลาไป1 อันนะฮะ
สามท่านเราต้องการคำตอบเดียว
อ๋อต้องสุมหัวกัน
เชิญครับ
อ๋อเอาไงไม้ช้อนปลาเนี่ยมีผลนะคะว่าจะขึ้นเก้าอี้หรือไม่ขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนไม้ช้อนปลาแล้วก็จำนวนปลาที่ช้อนได้ด้วย
เอาไงแต่ถ้าเป็นพี่นะพี่ว่าเขาเล่นแต่ไม่ผ่าน
ใช่หนู
ว่าไง
ไม่เล่นเลยอารมณ์แบบประมาณแบบว่าไม่เอาไม่พร้อมไม่นู่นไม่นี่แต่ว่า
ไม่พร้อม
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แต่พี่ว่าเล่นแต่ไม่ผ่าน
ในเมื่อสอง
หนึ่งคำตอบเท่านั้น
เล่นแต่ไม่ผ่าน
เล่นแต่ไม่ผ่านเอาละฮะถ้างั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่าเธอเล่นแล้วผ่านหรือไม่ผ่านไปชมครับ
พร้อมไหมครับเด็กๆ
ตื่นตื่นตื่น
ตื่นแล้วตื่นตื่นตื่น
ตื่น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  ตื่นตื่นตื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งน้ำลายไหลน้ำลายไหล น้ำลายไหลครับ
เอามือออกเอามือออก
เน็ตตื่นครับเน็ตตื่นครับ
ตื่นครับน้องเน็ตครับ
น้องเน็ตตื่นครับน้องเน็ตตื่นครับน้องเน็ตตื่นครับ
Candy Mafia เข้าไปขย่มแล้วครับ Candy Mafia
ลุมเข้าไปลุม
Candy Mafia
เล่นไหมครับ
เจมส์ขอพี่คิวขออนุญาตนะฮะวันนี้มีเงิน 10,000 บาทจากน้ำผลไม้โอเล่คิวตี้ครับพวกเราจะเล่นเกมหรือไม่เล่นครับ
ตอบครับ
เล่นค่ะ
ทำไมทำหน้าตาไม่ ทำหน้าตาสดใสหน่อยคุยกับพี่ที่ออก TV เราสดใสจริง
พร้อมไหมพร้อมไหมเน็ตพร้อมไหมครับ
มา
มิ้วพร้อมไหมครับ
ดินปืนเข้าคอ
ตอนนี้นะฮะได้อธิบายเกมให้น้อง Candy Mafia เข้าใจแล้วนะฮะแต่อธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับ
ครับผม
เรามีซีดี10 แผ่นนะจะส่งกันต่อเนื่องครับ1 2 3นะฮะแล้วก็จะให้น้องเน็ตนะฮะเอาปากคาบคาบเสร็จปุ๊บทำสะพานโค้ง
ครับ แวบอย่างนี้นะฮะ
ส่งให้กับน้องมิ้วนะฮะซึ่งใช้ปากรับเหมือนกัน
ใช่
แล้วน้องมิ้วทำสะพานโค้ง
ครับผม
เอามาทิ้งในนี้
นี่ครับถังอยู่ที่ผมนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะจับเวลา1 นาทีนะฮะถ้าทำได้รับเลย 10,000 บาทจากน้ำผลไม้โอ
เล่คิวตี้
เริ่มครับจับเวลาครับแผ่นที่1ครับเอาไปครับ ไปเลยครับเร็ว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 
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
แผ่น
เร็ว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 
เร็ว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 
น้องมิ้วเร็ว เฮ้ยโอ้อาครับช่วยต่อครับ
เร็วเร็วเร็วเอาปากคาบเร็วรับ
อะไรครับอะไรครับ
40 วิ40 วิแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว หัวลงครับ
เร็วเร็วอันนี้อะไร
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วโอเคครับ
เหลือ20 วิไอ้เน็ตโกงไอ้เน็ตโกง
โกงเหรอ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 
ขึ้นมาสะพาน
ขึ้นมาตรงนี้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาหนึ่ง เอาไปส่งให้เพื่อน เอาละเอาใหม่
ไอ้นี่ก็โกงอีก
โกงสอง
เดินหมดเวลา
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนมันคว้างกันยับเลย
คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวก่อน
เด็ก15 16สมัยนี้ไว้ใจไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเรามานับก่อนนะฮะเมื่อกี้ถือว่าโยนแล้วผมให้นะ
โกงก็โกง
แต่ถ้าเกิดไม่ครบ10 แผ่นนี้เราไม่ให้เงิน1,000 บาทจากน้ำอะไรโอเล่คิวตี้นะครับ
อยู่ในมือผมฮะ
กี่แผ่น
นะครับหนึ่ง
1 แผ่น 2 แผ่น 3 แผ่น
4 แผ่น
5 แผ่น 6 แผ่น 7 แผ่น 8 แผ่น
แปลว่า
10 แผ่นถือว่าทำไม่ได้
เย้ไม่ต้องเสียตังค์
10,000 บาทแย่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 สมน้ำหน้า
แต่พี่เจมส์ยอมจ่าย10,000ไหม
พวกเรากลับอีกคิว
ครับ
ซีดีก็เอาไปด้วยนะครับไปพวกเรากลับครับกลับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ปลุกไม่ได้เลย หนูยังไม่ทัน
โอเคนะสรุปมาแล้วนะครับตอบถูกต้องนะฮะเล่นแต่ไม่ผ่าน รับไปเลยที่ช้อนปลาหนึ่งอัน